แม่นบ่ หน่อยไม่ใช่อย่างที่เขาพูดใช่ไหมเมื่อกี้อย่างที่ดีผมพูดใช่ไหม
ว้าวว้าวว้าว
ว้าวว้าว
ว้าวว้าวว้าว
ว้าว
ว้าว โอ้ย
I won my last match.
แม่นอยู่บ่
แม่นหยัง
น้อยว่าแม่นคือดีผมบอกแม่นบ่
บ่ได้เล่นจักเทื่อมันก็ เอ๊ะ
ตัวสักทีไม่ดีกันเลยพี่หงจัดการเลย
โอ้ผู้ใดก็เหยียบหัววะผู้ใดก็เหยียบหัว โอ้ พูดไปเว้ย
ผู้ใดสั่งเหยียบหัวผู้เฒ่า บ่จะคั่ว
ขี้กากินเถอะ
มันซ้ำพอตูพุ่นตัวไอ้ลี่นะ
<laughs> พอใจเสียงหัวเดี๋ยว
พอใจ
เสียงหัวนั่นนะ
หัวเครื่องพอ
เสียงหัวพอใจแฮงเอาคือว่าสิไปเล่นนะ
เปิดไม้บอกเขาหน่อย ไปนี่ที่ละนี่เกมหน้าเกมหน้าจังรถถัง โอ้ย
เบ็ดไอ้น้อยสิเบิดทันที
เขาชาร์จได้ ว้ายว้ายว้าย ลงยิงไปหรอ
อ่ะนี่มีตัวที่ตัวเดียนไปละ ครู
ชื่อหยังตัวทีตัวเด่น
ถั่วที่ปลูกถั่วที่ถั่วเดียนปลูกกระจาย
เรายิงข่อยว่างั้น เบิดแม็กเบิดแม็ก
ยิง
ศัตรูนะคือบ่ยิงจักเทื่อ ก็อยู่สิเหยียบหัวยังบ่ยิง
ของเทียของเทียเนาะ
เกินไปนะ เกินไปนะ เอามึงมีกระเป๋าอ่ะมึงมีกระเป๋าอ่ะ เอ้าคือบ่มีกระเป๋า
เฮ้ยไป
เฮ้ย
กระเป๋ากูก็อยาก
บายจ้า บายจ้า
ใช่
โอ้ย มีเพราะพีเอ็มนี่แหละ
นี่ก็ขึ้นเหมือนกัน
นี่ก็
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
แสบดัง
เฮ้ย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 
เป็นตื่นเถอะ
ตื่น
บอสบ่ยอม
บอสบ่ยอม
ไม่รู้วะไม่รู้วะ
ทำไม6คูณ6ปรับ3แล้วมันนิ่งจัง
อะไรนะ
แต่พอใช้คูณ3มันนิ่ง
Marked a location. Marked a location.
6ปรับ
คูณ 6ปรับ
I got supplies.
3แล้วมันนิ่ง
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนก็เล่นนะแต่ว่าหลังๆมา
แต่ว่าหลังๆมา
คูณ4อย่างเดียว
คูณ4อย่างเดียว
คูณ6ปรับ3นี่มันนิ่งอยู่แล้ว
คูณ6ปรับ3มันนิ่ง
เจ้าคือบ่นิ่งเจ้าคือบ่นิ่ง
ทำไมใช้ เองมันไม่นิ่ง
นิ่งแล้วเนาะ
แต่ว่าคูณ3ยิงยากกว่านะ
3ยิงยากกว่านะ
แต่ก่อนก็เล่นตัวคูณ3
แต่ก่อนก็เล่นตัวคูณ3
มีส่วนร่วมข้างนอก
ใช่ไหมที่อยู่ไส
ที่อยู่ไส
เขาเล่นยังก็เล่นน้ำเบิด
เล่นยัง
เอาแม่นดีตัว
เอาแม่นดีตัว
โอ้
เอาเรามากัน3คนเหรอ
ท
ำไมคนนี้เงียบจัง
เมียตี
บอกบ่ได้เมียสิตี
บ่ได้เมียสิตี
เอาจบละ
บ่ได้เมียสิตี
บ่ได้
ไปชวนน้องนมมาเล่นน้องนมกดอันกดตุ๊กตาแล้วก็ตุ๊กตาตาไหลหมายถึงว่าจังได
หมายถึงว่าจังได
เขาดีใจ
เขาดีใจ
บอก
เดินไปไหน
เขาดีใจบอก
เขาดีใจบอก
เขาดีใจที่ว่ามึงไปเชิญ
เขาดีใจที่ว่ามึงไปเชิญเขานะ
บอก
เออ
น้ำตาไหล
เออ
เขาภูมิใจมันบ่นี่
แม่นต้องภูมิใจ ที่ตัวน้อย
ตัวน้อย
เป็นไปได้ยังไงวะสาลองเพลงให้เบิดขี้เบิดตดเมื่อคืนเสียงจนบ่มี
เสียงจนบ่มี
เอาตาน้อยไปเจ้าคือสุดยอดเจ้าคือโหดเลย
โหโคตร
ที่ถ้า
โคตร
ตายไหม อะไรหนูหาเพื่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เจ็บเมื่อไรก็โทรมา
โทรมา
ไผหอนน่ะ
ไปหวน
พระเอกร้องเพลง
ไป ร้องเพลง
อู้
กูว่าเราเปลี่ยนอาชีพบ่อีหลี
อู้กว มาเปลี่ยนอาชีพบ่นี่
ไปหาร้องเพลงบ่
ไปหาร้องเพลงบ่
สงสารเขา
สงสารเขา
ดันไป
ว่า
สงสารคนฟัง
สงสารคนฟัง อืม
อีกตัวก็เนาะ
เอ้าเดี๋ยวกระเป๋าสองคือเตรียมไว้เถอะวะ
อีกคนก็เนาะเดี๋ยวกับ กระเป๋าสองคือเตรียมไว้เถอะ
เอาอะไรครับ
ที่เว้าหยังแต่กระเป๋าสามข้อยยังเต็มเลยนี่
ที่ว่ายังแต่กระเป๋าสามก็ยังเต็มเลย
พูดไปเว้ย
เอ้ย
คือยังหยิบบ่หลาย
พวกสโมกกับไอ้นั่นน่ะ
ที่ยังญี่ปุ่นอ่ะ
ไม่ลงไปแล้วใช่ไหม
อู้ค่าเล่นค่าบ่เนาะ
เจ็บเมื่อไหร่ให้สูบมา
I got supplies. I got supplies.
<laughs> ขี้เกียจไปละห้อง
เตรียมไปแล้วห้อง
หึ
เออไม่
ปืนดัน
ลำบาก
ตัว
อืม
สวย
ตัว
จำให้
อืมโอ
คนหรือบอท
คนหรือบอท
คน
คน
มาแค่น้อย
บอทนะแต่คนมากกว่าปานนี้
แต่คนมากกว่าปานนี้
ตายแล้ว ตายเลย
ตายแล้ว
นะ
ตาย
เราสิไปลุยเล่นบ่นี่เรื่องใด
เราสิไปลุยเรียนบ่นี่เรื่องใด
มันฟูน้ำแข็งให้ระวังนะ
พูดอะไรแจ้งเลยว่า
อยากเก็บแอร์ดรอปหน้า
เฮ้ย
ไอ้ดอกหน้า
เฮ้ยไผยิงอิหยังอะ
ไปยิ่งเงียงอ่ะ
หอด
อยู่ข้างนี้เด้อ
ยิงอิหยังอยู่นี่ เฮ้ยทางพุ่นก็มีเว้ย
เฮ้ยต้องผมจะมีเว้ย
ใช่แล้วมั้งกัน
ใช่แล้วมั้ง
โดนเป่าหัวไปแล้ว
เอาเหรอ
เออเหรอ
โอ้โอ้
ใช่
โอ้โอ้
เอานี่ก็นอ
ตอนก็นอก
สวย
ไป
ขังอยู่ไว้ในใจ
มีคนเข้าไปยึดบ้านเรา
คุณ
ผู้ใดฮอนยังมา
จำเอาไว้ในใจ
คุณได้ฮอนยัง
นี่ฮอนอีกแล้ว
ไอ้ฮอนหลัก
โจโพด
โอ้
อู้วงไปอีกแล้วเว้ย
อู้วงไปอีกแล้วเว้ย
มามาขึ้นรถมา
ตามมาขึ้นรถมา
เอลี่จะมาขับมา
ไอ้นี่จะมาขับมา
เอาตาน้อยเหรอ
ตามน้อยหรอ
ใช่ล่ะ กำลังไป
ใช่ไหม
มีคนลงแล้ว
ต้องไป
เอาตาน้อยอยู่สิ
ตามน้อยอยู่สิ
นี่ละอยู่ต้นนาย
อ๋อข้างหน้าอ๋อ
ไม่ลงแล้ว
นี่ละอยู่ตรงไหน
ตัว ไปขึ้นรถตาน้อย
รถตามน้อย
อยู่ตัวหน้า
อยู่ต่อหน้า
ขึ้นมาอีล่า
ขึ้นมาอีกได้
วาระสุดท้ายของเรามาถึงแล้ว
ท้ายของเรามา
อ้าว
น่ะ
นาน
โผล่ขึ้นไปเบิดน้ำบ่
ตายสี่นะ
โอ้
หาหมองเล่นนะหาหมองแคมป์นะเขาวงหาหมองแคมป์
ครับเดี๋ยวครับ เอาวงครับ
แน่ใจว่าจะไม่ร่วงหมดนะ
ไม่
เจ้าสิอ้อมออกไปหยังก็แม่นอกวงแม่
ไปยังก็ไม่นอกวง
เออมันเป็นสูตรมันเป็นสูตร
เออเป็นสูตรเป็นสูตร
อย่าฝีมือกูโลด
โอ้ย ตายเบิดรถบัดนี้
ตายก็รถ
ไป
ไป
โอ้เนี่ย
เฮ้ย หมูตาน้อยคือโหดเสีย
ตอนน้อยที่หูเจ็บ
ไปอีกแล้วพุ่น ไป
ไปอีกแล้วคุณ
ไปของเขาก่อนไป
ไปเดี๋ยวของเขาก่อนไป
ระวังระวังทั้งนี้เด้อ
ระวังระวังเออพวกนี้เด้อ
โอเค
Marked a location.
ไอ้บุ้ม
Marked a location.
มันก็ยืนอยู่จั่งซี้ว่ามันจะตายแท้
อยู่ จะตายแก
เอ็
ไปขึ้นบ้านดีกว่าเบิ่งลักษณะแล้ว
ไปขึ้นบ้านดีกว่ามึงลักษณะละ
เดี๋ยวหารถมาแอบก่อน
หารถไม่แอบ
เป็นแต่แบบตายฟรีมีเกียรตินะ
จะแบบตายที่มีเกียรตินะ
ทั้งเอาไว้ในใจ น่าในวงไว้เฮาขยับอีกจักหน่อยก็ได้เล่นละไอ้ลี่เอารถไปชน เป็นที่กำบังไหม
อืม
เดี๋ยวเสียในเบิ่ง
airdrop อ๋อตรงนี้มี airdrop น่า จะโดนเก็บแล้วแหละ
Marked a location.
เราเล่นตรงนี้เราเล่นได้เลยเนี่ย
ไปไป
น่ะ
น่าจะเป็นบ้านคนแคะหรือเปล่า
อุ้ยอีดับว่ะมีไผเอาบ่
นั่น
ไป
มีรถมา
เอาบ่ล่ะ
เหลือเก้า เหลือสองตีกับตีแตก
ระวังเสาสัญญาณนะครับ ฐานเสาสัญญาณระวัง หลังคากระโดดลงไปแล้ว
Marked a location.
หลังคาโดดแล้ว
มีรถเด้ออยู่เสาปะนั่นไฟฟ้า แรงสูงอ่ะ
Watch out!
ตัวกระโดดหลังคาแล้วก็กำลังวิ่งเข้าวงนะครับ ขวามือบนเขา
อ๋อนี่มีเอารถมาใช่ไหมน่ะ
เขาไม่เห็นตัว
เอาหรือตาหวาดหรือตาฝาดวะ
ที่ตาฝาดวะ
ซีซีเด้อนี่ทีม
โอ้ย
เอ้า
หืม
จะเป็นหยังย้อนบ่อีหลี โอ้ยข้อยคือเงิดเจ้าแท้เนาะบาด
มันจะใช่ล่ะ
มามาคันมาคันมา
มันอยู่ฝั่งซ้ายเด้อ
มันอยู่สูง
อืมๆ
ได้บ่
นั่นล่ะ โอ้ระเบิดมาแท้
บ่มาแล้ว
มาสโมกไปนะ
Watch out! Watch out! Thank you.
มาละมาละ
ระเบิด
น็อก
ระเบิดนี้
อุ้ยตัวนี้เจ็บมากแล้ว
Marked a location.
จริง
ซ้ำได้บ่หมอบเมื่อกี้ เอาฮะ
ตัวที่มาร์กจะตายแล้วอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปชุบ
เดี๋ยวพี่ดู
ไม่เป็นไร
ยังดีเทีย ยังดีเทีย
ชุบได้บ่ชุบได้บ่
ได้ได้ได้
ได้ได้ได้
เหลือตัวเดียว
ตัวที่อยู่เอล่างเนินอ่ะที่มันยิงไว้ น่าจะปั๊มยาแล้วแหละ
มาขอไก่เถอะตอน นี้
Thank you. Thank you.
ระเบิดไฟอ่ะ
เบื่อ
โอ้พุ่นนี่พุ่นอยู่พุ่นเด้อ
Watch out! Watch out!
โอเค
อยู่ไกลอยู่ไกล อะไร เฮ้ยอยู่นี่
อ๋อ อ๋อ
เรียบร้อยสวยอุ้ย
บ่ได้หยังเลย
เอาเช็คคนผิดสมองนึกว่ามันเหลือตัวเดียว
เอามันคือเหลือสอง
Marked an enemy's death crate.
โอ้เอาตาน้อยตายบ่
โอ้แม่นเออแม่น
Victory belongs to us.
แม่น
โอ้ยสมพอต้องเช็คคนผิดเกือบไปหวันมันอยู่นี่ดีนะรีเฟกไว้ชลามันหันทำงาน
โอ้เกือบ
มันคือตังบ่ได้
อ๋อ
Victory belongs to us.
มีเช็คคนผิดบ่ เช็คคนผิดยังคือเช็คผิด หูบ่ดีแถม บ่ดี ไปซาบ
เป็นหยังเป็นหยัง กระจอกแท้บ่เฮ็ดหยังเป็นจั่งบ่ยิงเขา
โอ้เดี๋ยว
ปืนก็มีอยู่เป็นหยังจั่งบ่ยิงเขา
เป่าสะอาดเลยตัวนี้
มีแต่คาดอยู่
เป่าสะอาดได้เสียมแบบ
<laughs>
หลาย
กระจอกแท้
โหดเกินเว้ย เป่าสะอาด